และก็มีน้องๆสงสัยกันอีกว่าอ้าวแล้วทำไมหนูมี MOU แล้วทำไมหนูต้องทำบัตรชมพูอีกคะพี่นิกหนูไม่เข้าใจอ่าที่หนูจะต้องทำบัตรชมพูก็เพราะว่าการทำบัตรชมพูนะคะเราสามารถไปทำธุรกรรมต่างๆอาทิเช่นนะคะการไปเปิดบัญชีธนาคารได้ในทุกธนาคารเลยค่ะแล้วก็สองนะคะก็คือไปทำใบขับขี่ค่ะซึ่งเราเนี่ยสามารถเอาบัตรชมพูแล้วก็ใบรับรองแพทย์ต่างๆเอกสารต่างๆเนี่ยแล้วเราอะไปยื่นเองได้ที่กรมการขนส่งซึ่งจะเสียแค่สองร้อยกว่าบาทเท่านั้น นะแล้วก็ข้อสามก็คือ เราเนี่ยสามารถที่จะนำบัตรชมพูตัวเนี้ยไปออกรถได้ค่ะเพราะว่ามันจะมีประวัติของเราในประเทศไทยนะคะเพราะว่า MOU เนี่ยเป็นข้อตกลงระหว่างประเทศอย่างเช่นประเทศลาวนะก็เป็นประเทศไทยกับประเทศลาวตกลงกันซึ่งมันเป็นเรื่องระหว่างประเทศโดยมีกรมการ จัดหางานนะคะหรือกระทรวงแรงงานเนี่ย ออกให้ว่าเราอ่ะมาทำงานแบบถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นเนาะแต่ถ้าเราอยากมีทะเบียนประวัตินะเราต้องไปเพิ่ม โดยการเราไปทำบัตรชมพูตามศูนย์ทะเบียนภาคก็คือกรมการปกครองต่างๆนะคะเออซึ่งเราก็จะมีสิทธินะก็คือในเรื่องของการออกรถหรือการ การเปิดบัญชีต่างๆทำธุรกรรมในประเทศไทยได้เลยนะคะ